ซิ่นหมักโคลนต่อจกเมืองลองนะคะ ผืนนี้ ราคา 2,500 บาทนะคะ เราบุผ้ากาวให้แล้วเรียบร้อยค่ะ โดยผืนแรกค่ะเป็นลายน้ำอ่างนะคะ เป็นการทอแบบ ยก ราคาจึง ไม่สูงเท่าการทอแบบจกนะคะ นี่ผืนที่ 1 ผืนที่ 2 ค่ะ ผืนนี้เรียกลายมน16นะคะ เป็นสีงาค่ะ สีงาช้างเชิงไหมด้วยนะคะ บุผ้ากาวแล้วเรียบร้อย ราคา 2,500 บาท อันนี้สวยไฮคลาสมากๆ ใครเป็นเจ้าของรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เชิงมน 16 เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเชิงยกนะคะ ตัวซิ่นเรียก ซิ่นหมักโคลนลายผักแว่นนะคะ เป็นสีแดงยกน้ำตาลค่ะ ซึ่งสวยลงตัวเข้ากันมากตั้งแต่หัวจรดเชิงเลยทีเดียวค่ะ ผืนนี้แนะนำค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นซิ่นหมักโคลน เชิงยกนะคะ ลายชาววังค่ะ ซึ่งจะเป็นสี เทานะคะ ยกสีแดงมะเหมี่ยวค่ะ สวยคลาสสิกค่ะ นุ่งแล้วเย็นใจ นุ่งแล้วสบายผิวนะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นสีชมพูค่ะ อันนี้นานๆเราจะมีซิ่นหมักโคลนที่สีชมพู สีเจิดๆชมพู ชมพูแจ่มๆอย่างเงี้ยนะคะ นานๆจะเห็นสักทีหนึ่งนะคะ เป็นเชิงยกลาย ชาววังเช่นเดียวกันนะคะ ทุกผืนค่ะ บุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยราคา 2,500 บาทนะคะ ขนาดของผ้าคือ 110 เซนติเมตรคูณ 180 เซนติเมตรหรือ 2 หลานั่นเอง เราเย็บริมของผ้าติดกันไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ผืนนี้ก็ลายมน 16 แบบฉบับของจังหวัดสุโขทัยเช่นเดียวกันค่ะ ตัวซิ่นสีแดงค่ะ สนใจผืนไหนทักมาได้นะคะ